เสียบต่อจากมือถือแม่งเสียบต่อ ตอนแรกมันเร็วๆพอเสียบปุ๊บมัน
ในการติดตั้ง apro นะครับ ก็คือว่า Open แล้วก็ ไปที่ Component ที่เราก๊อปไว้ Copy ไว้นะครับ อย่างของผมผมก๊อปไว้ใน Delphi 7 แล้วก็ชื่อ apro
เก็ตมานี่หรอ
แล้วก็เปิดตรงแพ็กเกจนะครับ แล้วก็เลือก 2 ตัวนะฮะ ติดตั้ง 2 ตัว ติดตั้งตัวไหนก่อนก็ได้ นะครับ
อ๋อเหรอ
ก็ Open มาปกติ install compile นะครับ เสร็จแล้วเวลาที่เราจะ use library นะครับ ให้เรามา use ในโฟลเดอร์ source นะฮะ
อันนี้อะไร
apro นะครับ use library ให้ไม่ให้ไป use ในโฟลเดอร์ source ปกติถ้าเกิดเป็น component ตัวอื่นเนี่ย ติดตั้งอยู่ก็คือไป open source แล้วก็ use library ก็ use ใน source แต่ตัวนี้คือติดตั้งคือไป use ในแพ็กเกจแล้วก็ ไปเปิดในแพ็กเกจแล้วก็ add library นี้ให้ add จาก source นะครับ ทีนี้ apro หน้าตาเป็นยังไงก็คือว่า มันเป็นค่ายค่ายหนึ่งที่พัฒนาเป็น third party ของ Delphi นะครับ ก็คือพัฒนาตัว component ตัวนี้เพื่อที่จะมาใช้งานกับพวกฮาร์ดแวร์
ไป
นะครับแต่ว่าบริษัทนี้มันเจ๊งไปตั้งนานแล้วนะฮะ
เดินมาถึง
เพราะนั้นคือ component ตัวนี้จะไม่มีเวอร์ชันอื่นแล้ว แล้วก็หาโหลดในเน็ตไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเกิดเครื่องผมเจ๊งไม่มีใครก๊อปไว้ก็คือก็หายเหมือนกัน นะครับ เพราะผมหาแล้วไม่มีในเน็ต นะครับ apro ก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตามที่โชว์นะครับ คือทำไมผมถึงชอบใช้ เพราะว่าผมใช้ component ตัวนี้ตัวเดียวผมสามารถเขียน connect กับฮาร์ดแวร์ได้เกือบทุกอย่างนะครับ ยกตัวอย่างอย่างกรณีเวลาที่ผมจะใช้ มันหลักๆก็คือผมจะใช้ comport แล้วก็ socket นะครับ comport ก็คือ ตัวนี้นะฮะ เวลาที่ใช้ comport เนี่ยมันจะใช้คู่กับตัว data packet socket ก็ต้องใช้คู่กับตัว data packet เหมือนกัน นะครับ ไอตัว data packet มีไว้ทำไม มีไว้เพื่อที่ว่า เวลาถ้าเกิดปกติเราใช้ cport library นะฮะ เวลาที่เราจะเขียนรับค่าแล้วต้องมาเขียนวน loop รับค่าจาก buffer ของมันเองใช่ไหมฮะ แต่ตัวแพ็กเกจตัวนี้มันจะจัดการ ตรงนั้นให้เรา นะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัวแพ็กเกจเนี่ย ค่าจำนวน ข้อมูลที่ส่งหรือว่า record ที่ส่งเข้ามาให้มันเนี่ย มันจะต้องมีการกำหนด start แล้วก็ stop bit นะครับ จริงๆมันสามารถที่จะไม่กำหนดก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันจบในแต่ละแพ็กเกจเดี๋ยว record นะมันจบยังไงนะฮะ ตัวนี้มันก็จะมีในเรื่องของการกำหนด end string start string อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ มีการกำหนด comport นะครับ ส่วนตัว comport ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ หนึ่งก็คือตั้งค่า baud rate เหมือนกับที่เราใช้ทั่วๆไปนะครับ มีในส่วนของ buffer นะครับ มีในส่วนของ com number หมายถึงว่าเราจะใช้ connect กับ port ไหน นะครับ แล้วก็จะมี data bit เป็นอะไรนะครับ ส่วนตัวอื่นก็คือก็จะมี parity มีอะไรพวกนี้นะฮะ มี stop bit คือมองว่าเป็น component ของ comport ตัวหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าในการเขียนโปรแกรมเนี่ย ในการรับค่าเนี่ยเขียนแค่2บรรทัด active ตัวนี้ นะครับ active ตัวนี้แล้วก็ไปดึงข้อมูลจาก on string package ของตัวนี้ โดยยกตัวอย่างนะฮะ ผมสร้างตัวแปรมาตัวหนึ่ง พอ active comport สมมติว่าเรา set comport อะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย ผมสร้างตัวแปรมาตัวหนึ่ง นะครับ str อันนี้คือคำสั่งในการรับค่าจบแค่นี้ครับ
Data ที่ใส่
Data นี่มาจาก procedure ของตัวนี้อยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้าเกิดใช้ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องไปเขียนวนลูป อะไรในการรับค่าเลยนะครับ ก็คือเอาตัวแปรมารับค่าเลยเพียงแต่ว่า Data ตรงนี้อะไรที่เราส่งมาเราต้องไปจัดการต่อ นะครับ บางทีเราแล้วแต่ข้อมูลที่เราส่งมานะฮะแต่พอส่งมาปุ๊บจบหนึ่งแพ็กเกจเนี่ยมันจะเข้ามาในตัวแปรตัวนี้ที่ชื่อ Data นะครับ ในส่วนตรงนี้ ส่วนของไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัว socket นะครับ ตัว socket นี่ก็คือว่า
Winsock
ใช่ครับ มันก็คือตัว Winsock ของ VB ของอะไรเหมือนกันนะครับ ตัว socket ก็จะมีการกำหนด baud rate มีการกำหนดในเรื่องของ คือจริงๆอ่ะมันจะใช้ในเรื่องของการกำหนดพวก ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะ TCP/IP กำหนดว่า IP อะไร แล้วก็กำหนดว่า port ที่ใช้ก็คือปกติถ้าเกิดเรา connect ผ่านตัว TCP/IP หรือผ่านโรงแรมจะต้องมี port เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการกำหนด port กำหนดอะไรได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ ส่วน on string package ก็จะใช้เหมือนกันนะครับ
ต้องขัดอะไรแน่เลยอะ
ส่วนตัวอื่นผมก็ยังไม่ได้ใช้มันทั้งหมดนะฮะ ยังไงถ้าเกิดว่า ท่านไหนสนใจที่จะทดลองใช้แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลยังไงก็รบกวนแจ้งกับผมด้วยนะครับ มันจะมีในเรื่องของการ ตัวนี้คือ component ตัวนี้คือสามารถ connect กับตัว พวกแฟกซ์พวกมือถือพวกอะไรส่ง SMS ส่งอะไรได้เลย มันมี คู่มืออยู่ในexample นะครับผม มันจะมีเสียงมีอะไรให้ด้วยนะฮะตัวนี้ เสียงหมายถึงว่า เสียงอย่างกรณีเสียงเวลาที่เรา connect ไปยังเครื่องแฟกซ์ จะมีเสียงแอะอะไรเงี้ยเหมือนกับที่เราจะได้ฟังตอนเวลาเรา connect โมเด็มอ่ะ อันนี้มันก็จะมีเสียงตัวอย่าง เป็นเสียงตัวอย่างที่ทางเขาทาง component ของเขาอ่ะ save ไว้ แล้วเราสามารถเรียกใช้เสียงพวกนี้ได้ นะครับ หรือพี่จะสร้างเสียงขึ้นมาใหม่ยกอย่างสมมติว่าอย่างกรณีเราไปเจอตามบัตรคิวเลยตามบัตรคิวอะไรพวกเนี้ยมันจะมีอยู่ว่าเชิญหมายเลขนั้นที่ช่องนั้นอะไรเงี้ยเราก็เอาเสียงมา save ตรงนี้แล้วก็ใช้ component เรียกใช้เสียงตรงนี้ได้ แต่ว่าตรงนี้คือว่า ผมยังไม่เคยลองถึงขั้นนั้นนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่พอมีเวลาว่างก็ลองศึกษาดู นะครับ ลองลงแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ พี่สมชายลองเอาไป